ช่อง YouTube ดี ไอ ที วี นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามความร่วมมือจุดบริการไปรษณีย์หรือว่าไปรษณีย์ไทยแอทธง กระทรวงพาณิชย์ ท่านรองปลัดกระทรวงผู้แทนปลัดกระทรวง
แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะรีบไปส่งของให้ก่อนนะ ออเดอร์ก็มา ของส่งก็มี
ความร่วมมือ MOU โครงการไปรษณีย์ไทยแอทธง ขอบคุณค่ะท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ของไปรษณีย์ทำท่าเซ็นจรดปากกาสักครู่นะคะ ให้พี่ๆสื่อมวลชนทั้งสองหน่วยงานในครั้งนี้นะคะ ที่จะส่งผลให้ทั้งผู้ส่งและ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการในการมุ่งเน้นเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการสู่ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลย
รถยนต์ส่งครับ เรามี อี เอ็ม เอส Jumbo
เชิญนะครับ อันนี้ไปรษณีย์ไทยกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เราร่วมมือกันนะครับ เราเชิญชวนร้านธงฟ้าทั้งหมดมาเข้าร่วมกับเรานะครับ วันนี้ไปถึง หมื่นแปดพัน แล้วนะครับ หมื่นแปดพัน แล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างน้อยร้านธงฟ้าต่างๆ จะมีรายได้ขึ้นมา พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย บาทนะครับต่อเดือนนะครับ ก็ทุกวันนี้เปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ประชาชนทั่วไปทุกฝ่ายเข้ามาได้หมดนะครับ เรายินดีที่จะรับใช้บริการพวกท่านทุกคนครับ
บริการนี้เรียกว่าไปรษณีย์แอทธงฟ้านะครับ ส่งง่าย ส่งเร็ว ประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่าย นะครับ แล้วก็สินค้าปลอดภัยถึงมือทันเวลาครับ
ว้าว สุดยอด ปรบมือค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รักร้านธงฟ้าให้เหมือนกับเรารักกันนะครับ